ก็ความเชื่อความนิยมนะเราก็ไม่ว่ากันหรอกเขาว่าเรามาศรัทธากันคนละอย่างกัน เราก็ไม่ว่ากันหรอกอันนี้นะเพราะเราศรัทธาคนละอย่างคนละอันกัน เราเชื่อคนละอย่างคนละอย่างนะ อย่างเราไม่ห้ามกันเราความเชื่อของคนนะมันห้ามกันไม่ได้หรอก จะบังคับกันก็ไม่ได้ บังคับก็ไม่ได้ห้ามให้เชื่อก็ห้ามไม่ได้หรอก แต่ถ้าเรามีเหตุผล เชื่อตรงเชื่อด้วยเหตุด้วยผลนี่แหละ ผู้จะเป็นศาสดาเราเป็นอาจารย์เรา นี่ มันดีไหม แต่ฤาษีเนี่ยไม่ใช่ฤาษีก็ รูปปั้นเฉยๆไม่ใช่องค์ฤาษี นี่ เขาปั้นเป็นหุ่นเป็นรูปก็ยกย่องเชิดชูกันเอา อ่าเป็นรูปปั้นหุ่นปั้นเฉยๆหรอก มาปั้นรูปปั้นฤาษีอย่างนั้นอย่างนี้นะ นี่แหละเราก็ไปยกย่องเชิดชูกันเองหลงไหลกันเอง นั่นต้องให้มีเหตุมีผลไป มีผลฤาษีน่ะท่าน ปฏิบัติตนท่านพ้นทุกข์หรือยัง ฤาษีนี่ชื่ออะไรนะ มีนามอะไรท่านสิ้นกิเลสหรือยังนี่เราต้องเชื่อตรงนี้ เชื่อเหตุเชื่อผลเอา จะได้ฤาษีท่านยังไม่พ้นทุกข์ โอ้ไม่พ้นทุกข์เราจะนับ มาเป็นครูบาอาจารย์เหมือนพระเจ้าใดพระเจ้าเป็นผู้พ้นทุกข์และพ้น จากกองกิเลสตัณหาวิชาและเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาจรณะและเป็นผู้พ้นทุกข์และเป็นผู้ไปแล้วด้วยดี นี่เป็นโลกวิทูรู้โลกแจ่มแจ้งแล้วนั่น ท่านรู้รู้ทุกอย่าง นี่ สมควรเลยจะเอาเป็นเชิดชูเป็นครูบาอาจารย์ เพราะท่านรู้หมดทุกอย่างดับหมดสิ้นทุกอย่าง เนี่ยแต่ฤาษีท่านยังไปไม่ถึง เราก็ไม่ดูถูกท่าน แต่ท่านยังไม่สิ้นกิเลสจะให้มาสอนเรา เราจะพ้นทุกข์ไปได้อย่างท่านยังสอนตัวท่านไม่ได้ แล้วจะให้เราเราพ้นทุกข์ไปได้อย่างไรนะ มันต้องเหตุผลอย่างนี้แหละนะผู้มีปัญญารู้จะคิดเอาแต่เราก็ไม่ปรามาสไม่ดูถูก ก็ไม่ประมาทไม่ดูถูกนะแต่ท่านยังไม่พ้นแต่เราไม่เอาท่านมาเป็นครูอาจารย์ เท่านั้นแหละมันก็ไม่เสียหายหรอกนะ ไม่เสียหายเพราะเราไม่ดูถูกเขานี่ ไม่เคยตำหนิเขา นี่ สักวันหนึ่งเขาก็ต้องถึง บรรลุธรรมได้เหมือนกันนะ ตราบใดเขายังมีความเพียรอยู่เขาก็ต้องถึงได้ถึงได้แน่นอน บรรดาฤาษีทั้งหลายนั่นแหละท่านก็ถึงได้แน่นอน เห็นไหมล่ะเพราะช่วงนี้ท่านยังหลงไหลในอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ นั่นแหละเราก็ไม่ว่ากันนะ นี่แหละถึงเรามาดูถูกกันแล้วก็ไม่ ลามาดกันไม่เหยียดหยามกัน อยู่ที่เรา ตั้งใจจะปฏิบัติธรรมให้พ้นทุกข์ดับกิเลสตัณหาได้ อยู่ที่ความเพียรของเราอยู่ที่ความศรัทธาของเรา นั่นแหละ นี่ท่านละศรัทธาในเหตุผล เหตุผลผู้มีเหตุผล แล้วก็ต้องเอาเหตุผลมาคุยกันว่ากันทีหนึ่ง อย่างนั้นนะนะ คงจะเข้าใจอะไรที่นี่เนาะ คงจะไม่ลังเลที่นี่คงจะไม่ไปหาเดินทางผิดแล้วแหละ พอได้มาแล้วได้รู้กันเห็นกันแล้วเนาะ ตั้งใจปฏิบัติเอา ธรรมชาติจิตใจของคน หมุนเวียนเปลี่ยนไปสารพัดมันคิดไปได้ทุก สิ่งทุกอย่างทุกอิริยาบถนะจิตจะไม่ปิ้นป้อนไปทุกสิ่งทุกอย่าง อืมนั่นแหละ นั่นมันโยมถามเนี่ยเราว่าพระอรหันต์นี่ สิ้นกิเลสแล้วมันเป็นยังไง กิเลสเข้าถึงใจมันถึงแต่กายถึงมันถึงใจไม่ได้ คำว่ามันถึงกายเนี่ยมันร้อน นะมันหนาวแต่กายมันสัมผัส ร้อนสัมผัสหนาว สัมผัสทุกขเวทนาเห็นไหม แต่เข้าไม่ถึงใจไอ้ร้อนก็รู้ว่าร้อนอ่ะถ้าร้อนก็พัดลมให้มันถ้าหนาวกลมผ้ามันร่างกายนะ นั่นท่านเรียกธาตุขันธ์แปรปรวน ธรรมชาติแปรปรวนนะแต่ใจนี้หลงไหลไหมถามว่าไม่หลงไหลแน่นอนนะ เพราะเข้าไม่ถึงใจได้นะ มันถึงแต่ร่างกายมันถึงใจไม่ได้นะ ถ้าถึงใจเมื่อไหร่ใจก็ตัดตัดกิเลสลงทันทีนะไม่ให้มีได้นะ เห็นไหมล่ะ นะมันตัดขาดลงมานี่นะ เป็นอัตโนมัติเลยนะมันตัดมันตัดลงมานี่ นี่แหละก็เลย กิเลสขาดจากหัวใจ ตั้งแต่ที่วันหลวงพ่อบอกว่ากิเลสมันขาดวันทำจากหมุน กิเลสขาดแต่บั้นนั่นแหละ ตั้งแต่วันนั้นนะกิเลสเข้าไม่ถึงใจเลย มันถึงแต่ร่างกาย ทุกเวทนามันถึงกาย เพราะกายเป็นธรรมชาติ ร้อนก็ร้อนหนาวก็หนาวเจ็บก็เจ็บปวดก็ปวด เป็นธรรมชาติของมัน นะ ฝืนมันไม่ได้ท่านเรียกเป็นสัจธรรมของโลก ฝืนมันไม่ได้ถ้าฝืนมันได้เราก็ไม่ต้องแก่ไม่ต้องตายเลยเนาะ นะ ไม่ต้องไปทุกข์ทรมานในร้อนในหนาวแต่นี่ แต่ไม่เข้าไม่ถึงใจรู้ร้อนก็รู้หนาวก็รู้นะ แต่ใจนี่ไม่หลงไหลกับร้อนกับหนาว มันอาหารนี่แหละฉันก็ไปเพื่อสังขารอัตภาพร่างกายตั้งอยู่ได้ ไม่ให้เวทนาใหม่เกิดขึ้นคือความหิวนะ พิจารณาแล้วก็ฉันนั่นอันไหนอันไหนที่เป็นประโยชน์ก็ฉันอันไหนไม่เป็นประโยชน์ ประโยชน์ที่ฉันว่าทำไมล่ะ นี่แหละพิจารณาแล้วดูก่อนทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นมันมีเหตุผลมันอยู่ในตัวนั่นแหละ นะ เพราะฉะนั้นต้องพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลอะไรทุกอย่างเหมือนกัน ทำอะไรก็ต้องมีสติรับรู้ทุกอย่างทำอะไรต้องมีเหตุมีผลนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าทำสักแต่ทำมันผิดก็ไม่รู้ถูกก็ไม่รู้ เนี่ยทีนี้ก็ทำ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 กันเนี่ยทำตามกันไป เหมือนเรามาปฏิบัติธรรมเนี่ย ผิดก็ไม่รู้ถูกก็ไม่รู้ มันทำอย่างนี้ก็นั่งก็นั่งตามเข้าไปอย่างนั้นนะ ไม่รู้ว่านั่งเพื่ออะไรนะ แล้วก็เดินจงก็เดินตามไปไม่รู้ก็เดินอะไรนะ นี่แหละเพราะฉะนั้นต้อง ใคร่ครวญให้ดี พิจารณาให้ดี แต่วันนี้โชคดีเนาะพวกเราโชคดีไหม โชคดีอะไรเนี่ยวันนี้นะ โชคดีเขาเรียกว่าโชคดีที่ มีเทพเทวดาทั้งหลายมันเป็น มาเป็นพยานยืนยัน เทพเทวดาต้องอาศัยร่างกายมนุษย์เพราะอะไรที่มาแสดงให้ฟัง เล่าให้ฟังนั่นแหละนะ ก็ถึงบอกเขาต้องเลือกคน เทวดาเนี่ย เขาต้องเลือกคนมีศีลมีธรรม คนต้องเลือกคนที่จิตใจสะอาด นั่นแหละเมื่อจิตใจสะอาดร่างกายสะอาด กลิ่นกายก็หอมไปด้วย ทีนี้เขาก็ลงมาขออนุญาตแล้วก็มาพูดให้พวกเราทั้งหลายฟังเนี่ยพวกเราโชคดีนะ ถ้าหากหลวงพ่อ พูดก็คงไม่เชื่อทั้งหมด นี่เทวดาเขาต้องอาศัยร่างกายมนุษย์เพราะเขาไม่มีตัวตน เขาไม่มีน้ำเสียงจะพูดถ้าเขาพูดมาแล้วพวกท่านก็ไม่ได้ยินเพราะท่านยังหูหนวกอยู่ นี่มันก็ต้องอาศัยสื่ออย่างนี้แหละ พูดให้พวกเราฟังให้เข้าใจเขาเรียกให้กำลังใจพวกนักปฏิบัติทั้งหลาย นี่เขาต้องอาศัยร่างกายมนุษย์ พูดถ้าหลวงพ่อพูดไปก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างเพราะไม่เห็นกับหลวงพ่อเนาะ นี่เขาก็ต้องอาศัย ร่างกายมนุษย์นี่แหละ พูดให้ฟังเสียงก็เสียงจากมนุษย์นี่แหละ แต่วิญญาณนั้นไม่มีเสียงพูดไปไม่ได้ยินเสียงนั่นแหละต้อง ก็ถือว่าพวกเราก็โชคดีไปนะ ได้ฟัง อืมนะ ได้ฟังได้ยินได้ฟัง เพราะพวกเรามันชอบฟังเทวดาไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมเนี่ยอยากฟังเทวดานะ แต่เทวดาไม่มีเสียงจะพูดไม่มีตัวตนก็เลยมาอาศัยร่างกายมนุษย์ นี่เขาต้องเลือกเป็นคนที่มีศีลมีธรรม อย่างนั้นแหละ คนที่ใจจิตใจสะอาดนั่นแหละถึงจะผ่านได้ถึงจะเป็นสื่อได้นะ คำว่าเทวดาสะอาดนะแต่ที่มาไอ้ไอ้เข้าร่างทรงอันไม่ใช่เทวดานะ อันนี้พูดผีปีศาจนะ ที่เข้าร่างทรงอย่างนั้นนะ นั่น ไม่ใช่เทวดานะนะนะเป็นพูดผีปีศาจนะ เราต้องแก้ให้เป็นนะ นั่นน่ะ บอกมีเทวดามีทั้งถ่ายดีและไม่ดี นั่นแหละเป็นอย่างนั้นแหละก็เหมือนมนุษย์เรามีทั้งดีทั้งไม่ดีปะปนกันนั่นแหละ นั่นแหละ ก็ถือว่าเราได้ฟัง สิ่งต่างๆให้กำลังใจน่ะเนาะนี่เขาก็เลยให้กำลังใจพวกเรานั่นแหละ ไม่ใช่ว่าเขาให้กำลังใจไม่ใช่ว่าให้พวกเรามาทำเล่นๆกันให้ตั้งใจปฏิบัติเอาจริงเอาจังกันกับกิเลส นั่นแหละเทวดาทั้งหลายเขาก็ได้บุญจากเราอีกขั้นตอนหนึ่งอยู่แหละ เราทั้งหลายปฏิบัติเขาก็ได้บุญจากเราอีกแหละ นั่นแหละนะ ก็เป็นความภูมิใจของพวกเราท่านทั้งหลายแหละเนาะ ที่ได้มารวมกันนี่ได้มาฟังปฏิบัติรวมกันอีก ก็ดีอกดีใจเนาะ ความภูมิอกภูมิใจดีอกตัวใจไอ้ดีดีใจพอพอใจ นี่แหละ พอพูดทำไมทั้งโยมแปะทั้ง หมอวิบูลย์ทั้งคุณสาวิตรีสุตาก็ พอ อนุโมทนารู้ไหมพวกนี้เคยร่วมบุญกับหลวงพ่อมามากมาย หลายภพหลายชาตินั่นนี่นะ หลายภพหลายชาตินะเคยร่วมสร้างบารมีกับหลวงพ่อเนี่ยนะ หลายภพหลายชาติหลายกับหลายกันที่นี่ก็มีต่อมาตุด็อกเตอร์ อันนี้เป็นผู้ส่งเสริม ผู้ส่งเสริมเข้าหน่วยส่งเสริม